ไอโฟน
จะหาเงินนำกันนะถ้าเปลี่ยนกันถ่ายคลิป
สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟซีทุกคนทุกคนเด้อ
แล้วไปเหมือนจะอะไรได้คลิปสี่คลิป
วันนี้เขาเขามาในเมืองพี่น้อง พาสาปูมาติดดอกแขวรุด
มาหาไอ้คำสีก็เลยหน่อยพี่น้องโอ้
โอ้ยแม่กูกูเลย
สบายดี เอฟ ซี อาจีบาโปเด้อ
มันใส่ไอโฟนถ่ายบ้านได้ดิบ้าง
เอ้ยหนาใสใสเลยนี่
ไอ้ไอ้นี่เขาเลยใส่คำว่าลบเลยเดี๋ยวนี้
ล็อบ
ขอลบเออลบ
ยังล็อบ สบายดีเด้อพี่น้อง
แถวงามเลยนะนี่เนาะ
โอ้ยได้ใส่ไอโฟนสีชมพูอีกเนาะ
สีสู
ใช่เลย
เพื่อสิได้นะหันเด้อสิบอกให้เอากินกินไอ้คำสีบ่ต้องเกรงใจกินแล้วจะกระจาย
วันนี้อาจีบาโปมามาดีอย่างเฮาในวันนี้จะเจอจักอยู่บ่
เออ อืมข่อย
เป็นแซดโทรมาหาเฮาแล้วมันดีหาตำพะนะ
อืมข่อยสิเลี้ยงเหรอ
บักซุกส่งเงินมาให้เลี้ยงกันจากเด้
ว้า
เออบ่ไม่ขึ้นหอด
ผีซาสิปู
ขึ้นหอดบ่ซุกเนาะไปเฮิงถึง
แม่ สองสาวมิดจะม้อยอยู่บ่มีคนกวน
พวกเจ้าบ่เหงาบ่
อืม
ประสาท
จะเงาบ่เงาบ่
มาไม่เลยฮะ
แห่งดีใจดีแล้วมันนี้
บ่ บ่บ่มีเงินติดธงจะเงาบ่เงาออกนอกตลอดความบ่เงา
ไม่เห็นยังวะ มันคือบ่มองคำมาซิ
คิดว่าเขาสิ
เออคือบ่ส่วนมานะ
อืมบ่มาหรอกจะหน่อยอยู่เป็นหนู
บ่ได้น้อยมันบ่ได้ติดแกมคือพวกข่อย
นี่นี่เพิ่นแบบเป็นแบบ เก็บกดเนาะบ่น้อย
บ่ออกแต่ห้องอยู่แต่
มาทุกคน
หรือว่า
เฮือน
แล้วว่ามีผู้สาวบ่จัก
ตำสม
มาเด้อพี่น้องกินตำสมเด้
สิพาตัดทรงใหม่จนบ่ไปใส่
อ
เออแม่นอยู่ไหน เพิ่นอายช่วงผม มันจน
อีตีบหยอกอีตีบหยอกมันได้ว่ามันตัดช่วงบ่คืนบ่อยากออกไปไส
คนก็หัวขวัญเพิ่นอีแดนแบบผมเพิ่นน่ะ
นี่เขาก็ถ่ายนี่เดี๋ยวว่าเปิดคลิปมาเลย
อืม
มันก็ถ่าย
หากะถ่ายนะ
มันงาม
แค่นี้สิทาย
ไป
คิดบ่ข้อย
ถา
ยังได้หลายนาที
ข้อยคิดไว้ในในหัวว่าเออขาไอซีบ่มาเฮาก็บ่ถ่ายเนาะตีบเออไอเห็นไอซีกึกๆจับโทรศัพท์ขึ้นมา
เอาหามาตรวจกับจ้ะ
อืม
ข้อยถามมาเกาะหลังจ้ะ
มาทุกคน
แซ่บบ่ไอซีตำหัน
แซ่บเนาะว่ากินของกัน
มันเนี่ยตีหลักคายเขาก็เลยเดี๋ยวเขามาเซะ
เขามาเสะบ่
ราคาเขาอี
หลักขายเขามันเฮ็ดหน้าดูเลย
ราคาเขาไม่ติดดอกเขียว
ติดดาวแล้วบ่
เงินเดือน ยูทูบ ก็บอกเถื่อบ้า เขาแม่กูนี่ละวะ
ใส่สูทไอ้คำซีตะขาบแล้วใส่สูทไอ้คำซีตะขาบแล้วเป็นบ่าว
ง่ายค่ะ
แม่นั่นได้หน่อย
ว้าว
มาเด้อพี่น้อง ข่าวเขา
ป้ากล่อง iPhone งามเนาะ ครับเบิ่นๆอยู่
กันแน่นอน
ป้าส่งจะคืองามทีน่ะ ซื้อไปใส่หัน
กิโลหุงลงกินน้ำ
เกี่ยวมันเกี่ยว งามเลย
ขอยซื้อมาแต่ไทยหมดเลยเด้อ
เลิศเลิศ
ซื้อมาแต่ไทยหมดเลยพี่น้อง
บ่เขาเห็นเพิ่นแซ่ยังแบบ อายุฮอดอายุสามสิบปีมีคำเก็บหาหาบาทเพิ่นว่า
อืม ความฝัน
มาสิคอมเมนต์อยู่แล้ว เหลือจักบาท <laughs> ตอนนี้
ไหนจะคำสองกี่
ยังสองกี่
อยู่สองเกาะอันนี้
สองกี่ นี่คำสองกี่
ไอ้คำชีเราเกือบเป็นหงอันนี้มีสีแดงสีเหลืองกับขอบเจ็ดสีแล้ว
ดีแต่มันดีแต่มันบ่มีละอองน้ำสินี่
บูดีบูดี พี่น้องเอ้ยเพชรอันนี้
ดูดิ
เอาขันตักน้ำเลย
กินตับสมนะ
มาฮอดแล้วบ่สองชั่วโมง
มันหนา
บ่เหมือนมาหอดจะโทรหาจะรู้
โอ้ อาบน้ำตอนนั้น ไอชีแล้วครับ
ภายในอยู่ห้อง อันนั้นอยู่สั่ง
นี่เหรอ
อดิตาเขาก็นอน
อืม
พี่เราเสร็จไป
ก็เขียนมาอยู่แล้วบ่ตอบ ก็บ่ตอบ
โอ้ยท่านตื่นเนาะ
แม่สิซื้อเสสวนเขาไปกินอยู่ของไอ้คำสี
ฮะอิหยังเกาะซื้ออิหยังเกาะ
เสสวน
เสสวน
เทสวน
คิวเซระบัม
เสสวนสาว
เสสวนพี่น้อง
เสสวน
ตอนนี้นี่
เอาตอนนั้นแหละตอนนั้น
อยาก
อ๋อ
ก็เลยเขามาแบ่งหันตำก่อน
แนวมาสิได้อยากสิ
บอกเขาเห็นเจ้าแซ่เขาก็อยากคือกันบ่ได้กินเหิง
เอาไปเฮ็ดเนาะ
ไอ้ซีระบบปานใดนะนะหอนนะมุนมัด
มันมากินนอนนอนหอนด้วย
จะมาซื้อน้ำก่อนมาเซ
อืม
ไปกินอยู่หางที่สายสี
เออนะ
อืม
กินอยู่อันนั้นแฟนซีเนาะ
เป็นสปอนเซอร์เด้
เมื่อไปอิหยังก็ตาน้ำผากน้ำม่วนม่วนเนาะ
มันเป็นหมวนไอซี่ไป
คักอะลิ
เมาเอาสากก็เว้นหน่อย
ห้องอะนะห้องนอนนะเนาะแบบแบบข้าวตะกี้ขนาดนะ
งั้นก็นอนอยู่ดาว
ขึ้นนะแซนแต่ว่า
เอาล่ะเด้อ
ถือไปถือเนาะก็นอน เฮาเฮาเมาเอาซะเนาะ
แม่นคักสำบาย
กินเดาพี่น้องเอ้ยตอนไปผูจุกไอ้สี
นี่ทำอีทพอเพิ่นว่า นี่บ่กินมาสิบ่กินทำอีททำมาสิกินแต่เหล้าโซจูสองคนเฮาเนาะ
เขาว่าสิกินสองคนเขาว่าเขาสิกินสองคนเฮา
เออสามคนนี้เฮาเว้ากัน
ตัวอย่างมา
บัดนี้มาอาจจะได้
สู้คนมันคอมเมนต์
เหล้าปนเป๊ปซี่บัดนี้ บ่สุกข่มเหงบัดนี้ พากันเมาเบิดแน่เห็นบ่หลายมันบัดนี้
มา
จนนั้นน่ะ จนจักมุมามานอนเจ็บ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเขากินอันนั้นตำสมกัน
สอง
สองสิบสาม
สองโมงเบาๆเด้
พี่น้องตอนนี้เขาก็หอดของไอซีกับของไอเพิกเนาะ
แม่
เขาก็จะกิน อิหยังก็เสสวนพี่น้องเสสวน <laughs> เช้าตีจะเห็นยังฮะ
เติมรีบก็พี่น้องมาแข่งพ้นไปซื้ออันนี้พ้นตกเปียกวัด มาฮะเดิม
มาเสตลอดเท่ากับฮากามาเนาะ
วันนี้มายามกันเทิงเลยเนาะฮะกับว่า
นี่เนาะ
สุดละแสน
ตะกี้
ถ่ายเขามาทางนี้เตี้ยมยังบ่เปื้อน
ข้างไหน
ทางนี้ก็ได้
มันมีขยะ
สิเป็นยังธรรมศาสตร์เนาะพี่น้อง <laughs> เออทางนี้ทางนี้โอเค
ว้า พาเขาสิบรถอันนี้วะ
ไปขาทงกันละ
เอากระซ้ำไปสีเขียว
ตีไปไหมไปเอากระซ้ำ
กระซ้ำอันนั้นเขาสิบ่เห็น
นี่แน่ พอได้นะ
ซ้ายเนี่ยตีเบาเอาซ้ายมาเสียบ
ที่หาใจ
เออบ่อยากจังหน่อยเขาจัดอันนี้ก่อน
เนี่ยแล้วก็หาย
มันสิแบบนัวๆนี่ได้จังหน่อยเออจังหน่อยพี่น้องเพราะว่าพ้นตก
แมน
เสียงคนเนาะ
เดี๋ยวพักก่อน มันหลายคือ
หลายเกิน
เนี่ยเนาะสี่สิบ
สี่ชีพกินกันจะนี่ถ้าสวด
เออ
คือว่าแหละเงินมันเฟ้อ
เศรษฐกิจเสมอนี่
เจ็ด
กินตำสมแล้วเข้าก็ไปซื้อเสสวนมาเห็ดกินพี่น้องเสสวนนี่ละ
เขาเสาด้วยนี่
เสสวน
เอาข้าวสองเขาเอง
ท่านจะพากันกินข้าววะ
ไม่
เออ
ซ้ายซ้ายไอ้ทีซ้ายเสียซ้ายสี
ป้าพักทำพี่น้อง ลายอะไร
สั่งสิกิน
นักสู้เนาะ
อยู่ไทยเขาเอิ้นหยังวะหมาล่าบ่
หมาล่าหมาล่าที่มันเผ็ดๆ
เบิ่งนี่ค่ะ
เมื่อมันไปละใส่ฟองมัน
มันเจอคือบ่อยค่ะโต๊ะนั่นมาอะไรกับหม้อคือโต๊ะมันจะกินง่าย
เออ
เออ
ฝากแป๊บนึง
มันก็ได้แต่แล้วแต่นะ
สู้ปวดร้อนนะเอาเป็นตั้มแหละ
ซูมันจะโฟกใช่ไหมเนาะเฮ้ย
ฝนก็ตกมันจะได้ยินเสียงอยู่บ่
ได้ยินอยู่
เสียงฝนบลาบบลาบอยู่เลย
กองใส่รถ
งามประกอบค่ะ งามบ่ไอ้สิ เออสติเป็นของน้ำซุปพี่น้อง
เบะกับบุ้ง
น้ำซุปน้ำใจ พอไปได้กินตลอด
โอ้ยจะไม่ได้กินหรอกค่ะแม่
อยู่เฮือนก็เงาเนาะ
แม่
อยู่อยู่แต่เฮือนก็เงา
ซีโอของว่าอยู่
ซีโอของมาอยู่อยู่เฮือนก็มีแต่เงาเขาก็เลยออกมาหา
ถ้ามีบอซูก็ยังมาเออ
เราส่วนเห็ดหันเห็ดนี้
หานั่นหานี่ให้เฮ็ดให้กิน
ก็กินตลอดนะ
ตัวนี้เขาในแก้นะมันออกมันหมด
เออถ้าต้องแกะมาเดี๋ยวเดี๋ยวแกะซอยกันเนาะพี่น้อง เราจะมาดูกัน
อะโหลอะโหล
ว่าอีตีบโอ้อีปูขาวรู้สึกว่าข้างขาวเลยเด้
ไป
ตะกี้คนดำ
อีอโปบ่
ใส่เบบี้ออย
ในสมอง
มาพี่น้องตอนนี้เรามาหอดห้องไอ้คำซีเลยเขาซื้ออันนั้นพากันซื้อเสสวน
เอื้ออันนั้นนะ
เสสวนมาเฮ็ดกินอยู่ห้องเพิ่นเนาะ
เด้อพี่น้องมือนี้บริตูดแต่ก็ไอ้คงซีอย่างเดียวเนาะเฮาไหลไหม้แล้วพอแล้วก็กองน้ำน้ำพี่น้องเอ้ยอุ้ย
มามาอลิจ้า
ท่านตื่นสิ
ลุกแล้ว
แล้วก็ใจดีขึ้นหนาตาเลยพี่น้องเอ้ยไอ้คงซี
อุ้ย จะไหน จะไหนซีแล้วคืนแล้วก็ มาถ่ายมึงสับนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาก็จะลงสตอรี่
เดี๋ยวมาตั้งกันนะฮันอ่า
เออใช่สตอรี่นี่ตี้เห็นมาหมูมาหากะ
เผาก่อนเผาก่อน
คือว่าเด้ถ่ายแต่ผู้บ่าวลูก
<laughs> หวาน
ว่าเด้
เอาตั้งกันนะมาตั้งกล้องให้
เผาก่อน
ตั้งกันก็ได้ฮะ โง่ดีอ่ะ
<laughs>
สักไงดีนางหอมแห้งไงดี
ตั้งหาตายกับไก่ เขาอีกนี่
เขาบอกยังเลย
เออนี่
เอาดิสติกบ่
สติ๊กขอสื่ออันนั้นสติ๊กแต่หน้าขอเห็นเขาใส่
ไฮโซเนาะสาว
ใส่แต่ของแพงนะเพิ่นเป็นหนอกแบรนด์เนม
เบอร์ แบนยังเด
แล้วมันเป็นช่องอันติดกันบ่
เออเดี๋ยวยี่ส่ง
เขามีฟิวเตอร์ฟิวเตะเขามีไอจี
แรงแรงเลย แรงแปดได้เลย
หกสิบ หกสิบเก่าบ่
แม่น
หนึ่งแถมหนึ่งบ่
เบิ่งเสียบ่จ้าขอซื้อน้ำอันนั้นมันบ่ได้แถมนะขอซื้อน้ำไปขายอยู่บ้านเขา บ่มีแถมมีเทอมดอก
มาเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องป้าพ้าหมอบ่มีบ่ไอ้สิ
แซ่บๆนำกันเด้อ
มีแต่ว่า
ว่ามางมแน่
นั่งพี่ตีหน่อยนายไปนั่งผมไป
เออ
จะป่อนกัน
เอ้ยไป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 ยับออกยับออก
ไก่ข่อยก็มาได้ ตีแม่ไปเอิดไอทีก็ไม่ตีก่อน
เบิ้งไม่มันเนี่ยตัวนี้
เออแล้ว
มึงอาไปเอิญเอิญอีกนะโป ป้าหนากินอะดิพี่น้องมาเอามันออกซะมาใส่เนี่ย
ผมคิง ถุงลงแห้งๆในมาจอยอีหยังไหนสดิบเนี่ย
คอยคือกันแหละ คอย
มามามา
<laughs> แต่อีโตนสลิปเนี่ย
เปียกเปื่อย
เป๊ปซี่กับบริสุทธิ์เนาะ
โหยฝนตกคงขอให้เจะซื้อจะบ่ไปซื้อ
มาใหม่พงอยู่นี่
เอาไม่ถูกไม่ขวัญไอ้ตี
เอามา
เอา
ถวยยังไงเนี่ยแม่
เอาสวยมาก
นี่
โดยบวงอันนี้
นี่มันจัง
ตกลงหันได้สี
ขอบใจเด้อเบงนี่ที่เจียวฮะ
ตกบ่แตดดอก
เอาไอ้คำซี
นี่เอาอันนี้เอา
เอา เอาคำซี
กินแบบ
ยังวะ อ๋อตายผม
เอาโปอาตีตักแก้วเนี่ย
เออโอเค
มาเด้อ เอฟ ซี อาตีอาโปสุขุสุคน
มาได้อพี่น้อง
เขามาซิงอีกแล้วมั้งนี่
มามามา
หมู่เขาก็มาซิงเป็นทิศเมื่อไร
ช่วย
มันนี่อาตีอาโปมาซิงอีกเลยนี่
สิงสมุงเดียวสเมื่ออะไรแหละ
ใครเห็นแบบ คือถอนกันเนาะ
บ่ได้มาเด่นน้ำโดนนะเด้
กินหอดกับบลาย
เดี๋ยวเนี่ยขึ้นมาเนี่ยพักมันก็เปื่อยแต่ว่าไปอยู่หลุมทาง
แต่ก็คนดีเออจะคนคนเลยคนอะไร
ว้าวคือจะแสบนอนบริกินเฮิงนะเห็นแต่อาตีว่าโปบนแส
มา
เสื้อเพิงนี่
วัดขนาดแล้ว
เขาก็แซ่ที่ซื้อเนี่ยเขาเขามากินจักถืออะ
ขี่ปะ
ยับยับยับเอา
เด้เอาอันนี้เอาอันนี้ออกซะ
สุกแล้ว
เอาอะไรอยู่ข้างอันนี้ เอามาสวย
สุกแล้วนี่เนาะ
สุกแล้ว
ใช้เจลได้ไหม
ประเด็นแห้งอยู่บ่นี่
นี่นี่ไอไอ
เอา
ไอซี
เอาอีกแป๊บนึง ลูกศิษย์ฮักเอาลง
เปิดจำก็ได้บ่แม่
จำบ่
เออมันจะสด
อืม
แล้วสิไปใส่
จะดิ
ได้รถบ่
แซ่บบ่
มามันใหญ่โพดกันเอาไป
ถึงอยู่บ่หายับไปในกว่า
เขาบอกถึงถึงถึง
นี่ โอ้ขวางใช่เนาะ
ไปไหน
เราไปเอากองเครื่อง
เด็
เอิญทำไม่ได้สิไปใส่
สาวไปใส่ เป่าเครื่อง
ไม่สลัดออกไหลเลยก่อน
ได้อยู่บ่น่ะ
ไหน
ฮะ
นี่นะนี่ตั้งกัน
ได้อีดอก
ก็น่าสิกินว่าคือออกไปก่อน
ซีบกันเด้อคำนึง
อะไรมา
เอาไผ่ไผ่สิ
อืม
เลิศเลิศ
เขาผ่าแต่หัวเลย
อาจจะหัว
นะมันได้อยู่ไปรถไปรถถอยไปรถ
เออ
หักคืนหักยังนานเออ
เออ โอเค
ไอ้ซี่เลย
มาทางไหนอีกน้อยนึง
งัดลงมาตีบุชิตั้งยังขาเดียวอยู่นะ
ไอ้แซ่
เออนี่นี่ไปแล้วไปแล้ว
ขอจะตื่นไอ้พวกสี
ดอกหนามัน
ไอ้ซีจะ
กันดิโฟ
อยู่ผมกะอยู่น้ำเจอแล้วขยะจะรอผีอยากจะเอิญผู้ใดมากิน
ไม่อ่าออกไปซื้อน้ำมาเพิ่นสตกแล้วอะไรดอกจ้ะ
เห็นไปเลย
เออใจเย็น
มาเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
เอฟ ซี อาร์ ตีปาโปแซ่บๆน้ำกันปะเนี่ย
แซ่บๆดูกัน
ในหอมจากเดือนแล้วค่ะกินน้ำกัน
อืม
อืม
ใกล้เดือนนี้เนาะ
ท้ายเดือนเนาะ
อะไรเนี่ย แต่น้องหยองน้องหยองใส่นิ้วนะแบบคือคิวเขากินเนี่ย
อ๋อ อ่ะ
อย่าง
เด้
จะยำ อะไรนะ
F F เนี่ย เอส เอ็ม อาร์
ยำอันนี้เฮ็ดเค็มหนึ่งกวดกวดกวดในซีคือนี่
ใส่ ทุกมันจะ
เอาน้องหยำมึงไอไอซี
ให้กูกินหนูนี่ฮะน้ำลายปูมปากอยู่แม่งเลยเค็มเค็มสุก
มันสุกแล
ไอซีจะน้องหยำมึงมันสิดังอยู่วะ
้วขอลงก่อนหมู
ยัง
ลวกปลา
คือคอยก็บอกอย่างนี้
เสียง
ใจเย็นอยู่
เออ งุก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 
หุ่นอยู่หุ่น
เอออยู่กองคุณนะ
อ้าวผีโปรเตีย
เขาหย่ำอยู่ในเสียงหย่ำนี่ได้ยินฮอดอเมริกอเมริกาพุ่นเลย
ป้า เจอ
อะไรมันเหรอ
เอาอีหลี
เชิงอยู่บ่ล่ะตีบ
เอิม
โป
ถึง
ก็เริ่มปวดเขียว
ต้องเกรงใจกินโดดกินโดด
เขาเจ้าได้นี่
คือกันเด็
เดี๋ยวค่ะอันคนกินเขานี่
แถลงจึงมาเปลืองเนาะ
อืม
ด้วยทำด้วยทำนี่ วันนี้กินข้าวเช้าอีก
เอาไปทำไมเหรอ
ป้าพอดีฝนเสาเนาะ
ได้ยินเสียงคนบอกบอกนะ
โอเคมาเปียกเสื้อยังน้อยหนึ่งก็หอดหอมเก่งเยอะมาก
อะไรอยู่แล้ว ก็สิบิดอยู่ที่อะโป
ที่นี่ก็ยังมีตำรวจมายามอยู่เนาะที่บ่มี
ไหน
ที่นี่ไฟแดงจริง
อืม
ความพยอม
ถ้าเห็นอันนี้เลย ข้างเสียนั่นบ่ ไฟแดงนี่
เขามีกองประชุมเลย เลือกตั้งเจ้าแขวงใหม่
ไปบอก ไปสิจ้ะ
พอบ้านก็ให้เป็นก็ใส่สี นายบ้าน
อ่าบางโมจิลองสตอรี่กันดีกว่า
อืม
อืม
สบายดิ
ฟังสิบหกสิบสองสิบสามนะ
มันมีคิวเตอร์เออมันมีไอจี
อืมเอาจีเห็นได้สาว ก็สักกะทายในดิ
ใครใน
ติ๊กต็อก
ติ๊กต็อกอะไรบอก
แล้วก็บันทึกเอา
จางเลย น้ำปลาใส่
ใส่
นัวเนาะ
เกลือเป็นนัว
เอามาปรุงเอามาปรุง
น้ำปลานะจิตลงในสองสองบ่วงโอเคเลย
นี่บ่ล่ะ
ดีอุยตายยัง
เอา
อยู่ไหนฮะ
เดี๋ยวติวเตอร์ค่ะ
ใช่ถูกเจอ
มันก็เอาไป
เป็นนัวก็มีคือเสือ
มันสวยเนาะ
เออเอาข้างนอกก็ได้ก็น้ำปลา
บ่มี
ไม่ใส่เป็นนัว น่าอยู่บ่สาวถูก
น้ำปลาก็ได้เลยนะ
อ้าวสวย
ไอ้คำซีคำซี
นี่นะซ้ายยังกลัว
ยัง
มันดึงไปไหม อย่างกู
ช่างไม่มีแนวบันทึกคือติ๊กตอกติ๊กแตกเนี่ย
พ่อบอก
พ่อพ่อพ่อ
กดเน็ตค่ะ
เอาเลยเอาเลย
เอาถ่ายสตอรี่เอา
หนึ่งสอง
โอ้ย
สตอรี่
งามเลย
งาม
เอาแต่ตัวเองอ่ะ
เด้อกินเสสวนเด้อพี่น้องไอ้คำสีไอ้คำสี
ผมมาเรียมกล่องคนนี้ได้ยินแต่เสียง
มาเด้อมาเด้อกะสิไปใส่เสียงเพลงคือเก่า
พี่ทางยูทูบ พี่มาทุกคน
มาทุกคนเนาะ
กินเสสวนหรือว่ามาล่า
เพลงเขากินนะเขายากอยากคือเออเรากินคนดังๆรุดๆหอนๆนะ
อ่ะ
ป้าคือเป็นแต่เสียงป่ะ
งามเลยเนาะเอ๋ยหน่อยเนาะ
งามยังบ่ บันทึกได้บ่ล่ะ
บันทึกอะไรบันทึกพร้อมลายน้ำลายน้ำคืออะไร
มันมีได้นะมันมีการติ๊กต็อกเดสาว
เออ
ผู้ฟังอยู่ติ๊กต็อก
พ่อดีหรอบ่
มันเป็นอีหยัง
ฮะ
นวดหรอบ่
จากแรกใส่เลย
อืม
เบิ้งหน้าที่ถ่ายที่สื่ออ่ะคือ
เคยบ่
บ่ใส่แล้วคือเถอะ
เอาละ ใส่ได้แท้ กินนี่
สองสามหยด
ป้ากินคำสีไอ้คำสีคำใหญ่
โอ้ยมันฮ้อน
เร็วเร็วเร็ว
มาเลย
โฟ
มึงมาเต็มจอยวะ
เต็ม เอาลงสตอรี่แบบ ว่ามีข่อยก็ได้เอาตัวนี้
โอ้ยหอนได้ปะเนี่ย
เนาะมันคือโคตรแห้งแต่อารมณ์บ่
อืม ฝนตกแบบว่าเอาเนาะ
แห้งโคตรอารมณ์เนาะ โคตรแห้งเลย
เขาก็ยังเจ็บแขวอยู่ปะ
จีบลุงอ่างๆอยู่เนาะ
เออคือบ่มีใครกิน
เป็นจะสั่งเนาะเป็นอีหนึ่งอังหลางอะไรกัน
เพราะว่ามันสิแสบแล้วก็ต้องเอาเย็น
ใช้ปลาหมึกวะ
บ่มีนะ
มาลงแมงน่ะป้าฮะแซงยังวะ
เออไข่บ่ใส่
เออเนาะไข่ก็มาตอกใส่
อ้าวสั่ง เอาไม่เปิดไม่ เปิดไม่ ข้องข่อยมาเจียลงดอกสอง
เนาะเอา
เอาไอ้ซีละมักตอนใส่ตอนได้
ก็เพื่อนปลาหมึกเบย
มันมีเท่านั้นไปซื้อเอาไปไหม
อันนี้กุ้ง
ใช่กุ้งบ่มักนะกุ้ง
พอจิตายเอาแล้วก็เอาสติกเกอร์มาเลย
นี่ปลาหมึกกุ้ง
ป้ากินเสสวนหอน
เว้าหน่อยติดอกช่องกะ
คลิปนี้แบบ
สิแตกอยู่งาบงาบ
คลิปนี้แบบ
ยังแต่บ่ทัน
พี่น้อง พี่น้องเศร้าเดียวเลย
ยายตีแห้งพุ่น
บอลเลยตัดเนาะคลิปนี้เนาะเรียวๆส่วนราชติสะอาดไม่ซอกตัดคลิปดองเด้อ
ดงเด้อเอ้ยเฮ้ย
มาพี่น้อง
มาเสะเอ๋บ่ ม่วนอยู่บ่อ่ะ
มึง
เย้ดงเด้อเย้
บ้านเคยเบาแน่ไหนอีดีสมอ
อืม
อืมแม่น
จะบอกแบบ
โอเค
จะว่าเซ่เด้อก่อนเมื่อเซ่
อ้าวขอยสิว่า
แบบแน่นๆกันแขนนะนะ
ขอยสิว่าไม่ขอยสิเมื่อเช่
เออ
ยังบ่มันขอยสิเมื่อเช่
ถือ
ไม่เสะ
ก็สุกเมื่อเซ่เฮ้ยเฮ้ย
สั่งมีแต่บ้านต่างหลังบ่นั่น เดี๋ยวหลายบาทอยู่
มีแต่บ้านเจ้าหันเดี๋ยวเว้าเนี่ยหัน เพราะอะไรนี่แหละ
บ้านข่อยก็ บอกแบบคุณแขนเนาะคือเขาบอก
อืมแบบเน้นทั้งถ่ายนะทั้งถ่ายค่ะ ภาษาเตื่อมทั้งถ่าย มา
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 แซ่บเพิ่งมา
แซ่บ
โอ้ลุกดิวะ
โอ้ยสดหอนนี่มามา
พี่แดงมาเสร็จแล้วมานั่งอยู่เนี่ยไอ้เพิง
มาไอ้เพิ่ง
ออกมาออกมาออกมา
อ่ะ
จ๋าจ้ะ
ยังก็ S A
เริ่มปวดแขวเลย
ยังก็ F M M
เอส เอ็ม อาร์
S M R นะพี่น้อง
ยังอีกมา
เกือบคนข้างว่า
ก็จะเลย
โอ้ยอีอาได้ยินแต่เสียง
เวลาเขากินเอส เอ็ม อาร์ เลย S
แบบบ่เคยได้กิน
แล้วทำซีมันคือต่างบ่ได้ไอซี
แต่เอารถน้องก็ได้
เอามาในสองอ่ะ ตักเอาแม่คีบเอาแม่ภาพคุณเอาลง
มันยากหรือว่าไอ้คำซีคลิปฮะ
ฮะ
คลิปคอยว่ายากหรือบ่
นั่นแหละ
เบิ่งให้ได้ติ
มันจะมันจะจะผูกให้กูเบิ่งให้อีก สิบสองนาทีเลย
เอามาไกลๆแน่นี่ถ่ายไกลๆให้พี่น้องเบิ่งแน่โอ้
โห อ่ะเอามาไกลๆแล้วก็พ่อมานี่
นี่ทุกคน
พี่น้องเลย
ป้าต้องซีได้บ่
คีบเอาคีบเอามันสุกแล้วจะเอาพักลงเอาแม่ตีว่าโป
พี่ปินมาพี่เนตตี้บ่เห็นข่อย
นี่นี่
มามามาเอานี่นี่นี่ ที่มมันก็มัน ฮอด
มาเงาแต่มือนี่แหละพี่น้องมืออื่นข่อยก็สติบ่เงาคือเก่า ซี อี โอ ไปอยู่
เขามาสูตรได้ไอซีม
มาเด้อพี่น้องขอบใจไอ้คำซีเราให้ยืมกล่องพี่น้องเอ้ยใจดีดีเกิดมาเคยเห็นไฟใจดีทำไอ้คำซีดออู้หล่อที่หนึ่งปัก
มาแยกอีวะ กันกันง่า
กว่าสิน้ำตากูสิไหลเลย
กันกันง่ามนอนแล้วกันรอเนาะ
กว่าสิน้ำตากูสิไหลไอ้ตีบโอ้โห
อุ้ยปาก ปากเซ่มีแต่ไอ้ซีดอผู้เดียวพี่น้องเอ้ย แฟนแล้วก็เว้ยไปประกวดมีดแกงยังได้
โอ้มี
เกนไม่ดูปะ
มิดเกียน
นิดเดียว
ไปพี่น้องเขาจะพากันกินก่อนเนาะ ไอ้คำซีปิด
เฮ้ย
เฮ้ยอี
GoPro stop capture.
แล้ว
ว้าวพี่น้อง
หากมาตอนสิจบคลิป
แมน
ตอนนี้เรากินเสสวนแล้วเลยเนาะ
เขาก็สีเมื่อ
อีวันดีทำหอย
ว้าเพื่อจะได้เขามาหาเพิ่นเนาะ
คิดหอดคิดหอดเอือที่ตาก็เอือหน่อยแห้งแห้งเนาะพี่น้อง
อันที่ห่อแล้วมานอนนำ
แมน แมนสิพาไปดิน
ดีพาอีอาลอยอีเวว่ะ
จากมืออยู่ที่บ้านมือแรกนะมืออื่นจังมืออ่ะนะเฮ้ย
จึงเมื่อยแน่
โอ้ย
ป้าป้าอยาก
มาอื่นจึงเมื่อ
เอาไปแบบนะ
รู้สึกว่าอยาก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 
บ่มีคนอยู่น้ำพระอู้อะไรเนาะ
พอมีคนอยู่กับพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ยปะเขาก็สิละเมื่อยเนาะพี่น้อง
คลิปนี้จบลงแล้วบ่นี่
จบแล้วฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
มาเลยสิไปหาอยู่บ้าน
แมน
คอยสิพาเอื้อยอธิตากับเอื้อยหน่อยไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง
มานะยินดีต้อนรับ
สิไปหากับปูไป
ผจญภัย
หอย
งมหอยงมกับปูวาริตาเนาะ
โอ้ยห้อยจูบบลือดห้อยจูบอยู่บ้านคอยห้อยกี่ก็มี
จะได้กะ ฝากติดตามอาติบับโบนี่เด้อทุกคนฝากเป็นกำลัง
แมน
กำลังกำลัง
อกกำลังใจเพิ่นในเด้
อย่าติ้งดิ
อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฝากอ่าเบิ่งโฆษณาที่สำคัญนะทุกคนบ๊ายบ
บ๊าย
พบกันคลิป
าย
บาย
หน้า